สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เอาบัดนี้กะ มาฮอดหลักสองนะครับบัดนี้สิเอา <coughs> เอาพอไว้ทั้งรถนี่แหละแต่ว่าสิเอาลูกลงไป ใส่ทั้งไตห้วยร่องเบิง อ่าสิเป็นแม่สิคันเห็นบ่เนาะครับแต่ว่าหลักแรกก็โอ้ยสมแขวหลาย บ่ได้ปักขึ้น ปักพอผัดลงลูก เอาพี่น้องเอานกลูกก็พร้อมฝึกละหลักสอง สิขันให้บ่เนาะครับเนาะโอเคมาลุ้นน้ำกันพี่น้อง เล็บยาว แจ่มเลยพี่น้องโอ้ย ลักนี่เอาลูกลง ครับลักสอง อืมพออยู่ทั้งรถพุ่น เออลักนี่เอาลูกลง แต่ว่าบ่มีนกป่าสู่ครับลงมาอยู่แต่ว่าบ่สู่ ทำเลพี่น้อง ข้างห้วยนี่ละ มื้ออื่นเอามาฝึกใหม่ครับนี่เอามาสองตัวบัดนี้ เอานกเอานกแอบมาอีกนำตัวหนึ่งเออ ผ่านแล้วครับผม สำหรับลูกเจ้าปูดินนะครับเนาะ เจ้าปูหยัง เอาปูหน้าขาเกซะพี่น้อง อืมเอาปูหน้าซะ อ่าบ่เอาปูหินแล้วเอาปูหน้าเอาปูหน้า อืมมือเอามาอีกสองนี่ครับใส่ใหญ่เลย แอบนกนี่แหละโน่นนี่แหละ <coughs> ผ่านเลยพี่น้องยิ้มมวยๆเลยผมมือนี่ สำหรับนกน้อย ซึ่งเอาลงดินเทื่อที่สาม ออกสามมือมื้อละหลักมื้อนี้สองหลักครับ อืม หลักแรกหันบ่ได้ตั้งกล้องเอาตั้งใส่พอเพิ่นขึ้นก็บ่ได้ปักแล้วใส่มันได้กำขา อ่า เอามันหมานครับ โอเคครับอาจารย์สวัสดีครับผม